สำหรับคำถามแรกที่เราถามกันนะคะ เรื่องของสถานการณ์เราแล้วก็แฟนของเรานะคะ แฟนของเราเนี่ยเรียกว่ามีความก้าวหน้านะคะ มีโอกาสที่จะได้มีงาน มีรายได้เข้ามาจากงานโซเชียลที่อยู่เบื้องหลังนะคะ จะมีโปรเจกต์เข้ามาให้ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็จะได้เงินเข้ามา แต่อาจจะถูกใช้จ่ายออกไปในการช่วยเหลือหรืออุปถัมภ์คนที่เป็นบริวารหรือผู้ที่ยากไร้ของเรานะคะ เรียกว่าโอกาสที่แฟนน่ะกับเราจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นไปด้วยความราบรื่น เพราะว่าเหมือนกับเรายังคงเป็นนะคะกำลังใจให้เขานะคะในการที่เขาจะก้าวหรือว่าหยัดยืนนะคะด้วยลำแข้งตัวเองนะคะที่จะเป็นคนที่มีรายได้นะคะเนี่ยมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะมีโอกาสมีความสามารถจะประสบความสำเร็จนะคะถ้าเกิดว่าตัวเขาเองเนี่ยพัฒนาตัวเองนะคะหรือว่าคุณเนี่ยช่วย support เขาในการที่เขาจะมีธุรกิจนะคะหรือมีกิจการหรือมีการค้าข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองมีความก้าวหน้าในชีวิตเป็นข่าวดีที่แบบน่าเหลือเชื่อหรือนะคะจะเป็นการลงทุนที่อาจจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมีความรู้สึกว่าจะกล้าเสี่ยงกล้าอะไรแบบนี้นะคะ ความรักของเราจึงเป็นความรักในลักษณะที่ไม่ใช่ความรักแบบหวานแหวว แต่จะเป็นความรักที่จะเป็นคู่คิดกันนะคะคู่ปรึกษากัน เพราะว่าแฟนน่ะจะเป็นคนที่ไม่สามารถจะคิดอะไรเองได้หรือว่าจะทำเองอะไรได้ต้องมีที่ปรึกษานะคะเราก็จะเป็นที่ปรึกษาให้เขาเพื่อให้เขาทำนะคะดูแลในเรื่องของบริวารความช่วยเหลือต่างๆ ที่จะเข้าไปหาเขานะคะเพราะว่าหลังจากนี้ไปเขาจะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนามีบารมีนะคะมีความสามารถมีความเก่งประสบความสำเร็จนะคะแม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับยังไม่กล้าเสี่ยงอะไรมากมายในการลงทุนอะไรบางอย่างในชีวิตที่มันจะเข้ามานะคะคือถ้าแฟนเราหรือเราตอนนี้มีความคิดมีโปรเจกต์ที่จะทำอะไรลงทุนทำอะไรเนี่ยเราจะต้องเป็นคนที่ช่วยเหลือแฟนเสมอ หรือแฟนอาจจะปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ให้เป็นที่ปรึกษาให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะที่จะอุปถัมภ์โปรเจกต์หรือโครงการใหม่ๆนี้เข้ามาร่วมกันนะคะถือว่าเป็นความดีในชีวิตคู่เขาเรียกว่าความสัมพันธ์มันยกระดับมากกว่าเป็นการคบกันไปวันๆหนึ่งแล้วนะ